สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อคิดสอนใจมาฝากกันค่ะ หลังหย่าเราพบสามีเก่าในงานวันเกิดเพื่อน เมื่อเห็นคนที่ลงมาจากรถเราก็น้ำตาไหลพรากรีบออกมาจากงานทันที เมื่อไม่นานมานี้เว็บไซต์ต่างประเทศได้นำเสนอเรื่องราวของชาวเน็ตท่านหนึ่งโดยเรื่องราวระบุว่า ปีนี้เราอายุ 32 ปีแล้วชีวิตการแต่งงานล้มเหลวตอนนี้กลับมาโสดได้2 ปีแล้ว ตอนเพิ่งหย่าใหม่ๆญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างรีบร้อนพากันแนะนำผู้ชายใหม่ให้เรา เราเองก็ไปดูตัวอยู่หลายครั้ง แต่ก็จะเอาพวกเขามาเปรียบเทียบกับสามีเก่าตลอดเวลา ยิ่งเปรียบยิ่งรู้สึกว่าสามีเก่าดีกับเรามากการเลิกกับเขาเป็นเรื่องที่เราเสียใจที่สุดในชีวิต ในใจเราคิดถึงเขาตลอดเวลา แต่2 ปีตั้งแต่เลิกกันพวกเราก็ไม่เคยได้เจอกันอีกเลย พวกเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยตอนปี 4 ก็หางานทำด้วยกันแล้วก็โชคดีได้ทำงานบริษัทเดียวกันตอนนั้นพวกเราเพิ่งเป็นเด็กจบใหม่ เต็มไปด้วยการกระตือรือร้นเราสนับสนุนกันและกันก้าวหน้าไปพร้อมๆกันและความรักก็เริ่มก่อตัวขึ้นตอนนั้นเงินเดือนเราสองคนรวมกันอย่างน้อยมากพวกเราจึงทำได้แค่เช่าห้องถูกๆอยู่ แม้ว่าจะไม่ค่อยมีเงินแต่เขาก็เต็มใจที่จะให้ทุกอย่างกับเรา เขาประหยัดอดออมเพื่อจะซื้อกระเป๋าที่เราชอบให้เราตั้งแต่เริ่มคบกับเขาเราไม่เคยต้องล้างจานหรือทำงานบ้านอีกเลยสามีบอกว่าเขายอมให้เราลำบากไม่ได้จะพยายามดีต่อเราให้มากที่สุด ตอนนั้นเราซาบซึ้งมากรู้สึกว่าผู้ชายดีขนาดนี้เราต้องถนอมเขาไว้ให้ดีและต่อมาเราสองคนก็แต่งงานกันอย่างมีความสุข หลังแต่งงานเราบอกเขาว่าเราไม่อยากมีลูกสามีที่เป็นลูกผู้ชายคนเดียวก็เห็นด้วยอย่างไม่ลังเล เราบอกเขาว่าเราไม่อยากให้เขาสูบบุหรี่เขาก็เลิกสูบตอนเราป่วยเขาก็เฝ้าอยู่ข้างเตียงตลอดไม่หลับไม่นอน แต่เพราะเขาดีกับเรามากเวลาผ่านไปเราก็ยิ่งเห็นแก่ตัวยิ่งเอาแต่ใจไม่คิดถึงความรู้สึกของเขาและสุดท้ายเพราะงานของเราพวกเราสองคนก็แยกทางกัน ตอนหย่ากันสามียกทุกอย่างให้เราเขาขอโทษที่ไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าสามีที่ดีกับเราขนาดนี้จะหย่ากับเรา ที่แท้เขาเองก็เหนื่อยความอดทนของเขาก็มีขีดจำกัดต้องโทษที่เรา ไม่รู้จักทนุถนอมความสัมพันธ์โทษที่เราไม่รักทำร้ายเขาจนเขารักษาตัวไม่ไหว จนสุดท้ายเขาก็ปล่อยมือจากเราไป เราไม่อยากหย่าเราต้องการอยู่กับเขา แต่ปากเรากลับพูดอะไรไม่ออก เพราะความหยิ่งทางนั้น สามีพูดถูก เราโดนเขาตามใจจนเสียคน ในเมื่อเขาไม่รักเราแล้ว เราเองก็ไม่จำเป็นต้องพูดออกมา หลังหย่ากันเราเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา เราคิดว่าไม่นานสามีต้องกลับมาหาเรา เหมือนทุกๆครั้งที่เราบอกว่าขอเลิก เขาก็ต้องตามมาง้อขอคืนดี แต่วันหนึ่ง เดือนหนึ่ง ปีหนึ่งผ่านไป สามีก็ยังไม่เคยกลับมา เราถึงได้รู้ว่าครั้งนี้สามีเอาจริง ความสัมพันธ์ของเราสองคนคงจบลงแล้ว2 ปีผ่านไป เพื่อนที่มหาลัยจัดงานวันเกิดครบ 30 ปี แล้วเชิญเราไปร่วมงานด้วย วันนั้นเราเพิ่งไปดูตัวกับพ่อม่ายคนหนึ่งมา อีกฝ่ายสบถคำหยาบคายออกมาตลอดเวลา กาแฟยังไม่ทันมาเสิร์ฟ เราก็ชิ่งออกมาก่อน จากนั้นเราก็ไปงานวันเกิดอย่างไม่เต็มใจนัก ไปถึงงานก็หาที่นั่งทันที เห็นเพื่อนสวีทหวานกับสามี เราก็คิดถึงสามีเก่า เราสองคนก็เคยเป็นสามีภรรยาที่รักกันมาก แต่มันเป็นอดีตไปแล้ว เราน้ำตาคลอ รู้สึกว่ามีคนจ้องเราอยู่ พอเงยหน้าขึ้นไปมอง ที่แท้ก็สามีเก่า เขามางานนี้ด้วย แถมยังนั่งโต๊ะเดียวกับเรา เราทั้งตื่นเต้น ทั้งดีใจที่เจอเขา แล้วก็คิดไปถึงภาพเก่าๆที่พวกเราเคยอยู่ด้วยกัน เราอยากไปกุมมือเขา ให้เขาบอกเราว่าทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง แต่เรากลับไม่กล้ายื่นมือออกไป เราเห็นเขามาคนเดียว ในใจเราก็มีความหวังขึ้นมา เขาเองอาจยังเป็นโสดอยู่ พวกเราจะมีโอกาสกลับมาดีกันไหม ตอนเรากำลังคิดฟุ้งซ่าน สามีก็รับโทรศัพท์ เขาพูดอย่างอ่อนน้อม ได้ครับ ผมออกไปรับคุณเดี๋ยวนี้เลย มันเหมือนที่เขาเคยพูดกับเรา เขาวางหู แล้วก็เดินออกไป เราเดินไปที่หน้าต่าง มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสวยดูเรียบร้อยอ่อนหวานคนหนึ่งลงมาจากรถ พอเห็นสามีเก่าเรา ก็เหมือนนกน้อย พุ่งเข้ามาหาอ้อมกอดทันที สามีเก่าก็ก้มลงไปจูบเธอ แล้วสองคนก็เดินจูงมือกันขึ้นมา น้ำตาเราไหลออกมาไม่หยุด โดยไม่รอให้พวกเขาขึ้นมา เราก็รีบออกไปทางประตูหลัง เรากับสามีเก่าล้วนเป็นรักแรกของกันและกัน พวกเราไม่เคยมีอะไรมาด้วยกัน แต่ก็ยังรักกันและกันอยู่ข้างกายกัน จนวันนี้พวกเรามีทุกอย่าง ตอนมีไม่รู้จักทะนุถนอม พอเสียไปก็เสียใจ ถ้ารักขอให้รักอย่างจริงจัง กุมมือแล้วก็อย่าปล่อยมืออีก ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลไลเกอร์ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืม แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ